สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาดูดวงของคนเกิดในเดือนมิถุนายนประจำปี 2559 หรือ ว่าปีวอกนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะครับ ท่านเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อน มีความ เขาเรียกว่าอะไรครับ มีความละเอียดอ่อน มีความจินตนาการชอบงานศิลปะนะครับ เป็นคนที่มีความเรียบร้อยทำงานอะไร มีความละเอียดนะครับ ลงรายละเอียดลงไป เป็นคนที่ใจน้อยเจ้าน้ำตานะครับ แต่ทำอะไรทำจริงทำจังรักใครก็รักจริงนะครับ คนเกิดในเดือนนี้นะครับ มาดูการเงินการเงินได้10ไม้เท้า10ไม้เท้าก็ หมายถึงงานที่หนัก ถ้ามาเปรียบเทียบกับการเงินก็น่าจะดูแล้วเงินในปีหน้าก็น่าจะทำงานและได้เงินมาเยอะ แต่ก็เหนื่อยหน่อยในเรื่องของการเงินครับ แต่เรื่องการเงินในปีหน้าดูแล้วไม่ขาดมือนะครับ ดูแล้วใช้ได้เลยครับ ในเรื่องของการงานนะครับ ได้ Queen นะครับ of Wands นะครับเรียกว่า พระราชินีถือไม้เท้านะครับ ในปีหน้า เรื่องการงานนะครับ มีโอกาสขยับขยายนะครับ มีโอกาสได้สอบเลื่อนขั้น มีโอกาสได้ เปิดธุรกิจส่วนตัวนะครับ มีผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนนะครับในปีหน้านี้เรื่องการงานค่อนข้างดีนะครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับ ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรในปีนี้นะครับ ดูแลราบๆลื่นๆดีนะครับ โดยไพ่ใบนี้ก็ไม่ได้ให้ความโดดเด่นเกี่ยวกับความรักเท่าไหร่ แต่ถ้วยก็เป็นตัวแทนของความรัก เพราะฉะนั้นความรักในปีหน้าของคนที่มีครอบครัวแล้วก็ค่อนข้างดีครับ มีความสุขราบรื่นนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ส่วนคนที่ยังมีความรักก็มีโอกาสได้พบปะคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับ มีโอกาสที่ได้เริ่มต้นรักใครสักคนในปีหน้านะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพ Temperance Temperance ก็หมายถึงความโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการ เขาเรียกคนเจ้าโมโหนะครับงั้นปีหน้าเนี่ย ต้องระวังโรคภัยที่เกี่ยวกับความดันความเครียดนะครับ เรื่องปวดหัว หรือโรคที่เป็นเป็นให้หายโรคประจำตัวที่มันเป็นและหายเป็นและหายเป็นอะไรไม่มากแต่มันเป็นเป็นให้หายบ่อยๆทำให้รำคาญนะครับ ส่วนการเดินทางในปีหน้านี้ครับได้ The Tower Tower ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ มันเหมือนกับอะไรที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันหรืออุบัติเหตุได้นั้นคนเกิดในเดือนมิถุนายนต้องระมัดระวังนะครับ สิ่งที่แนะนำ ที่ควรต้องทำเลยนะครับ คือการทำบุญเกี่ยวกับโลงศพ บริจาคโลหิต ถวายสังฆทานนะครับ บุญเหล่านี้นะครับ เป็นบุญแรงที่จะลด เขาเรียกว่าทำให้ดวงที่ไม่ดีเกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยมันลดลงไปได้เยอะเลยครับ เพราะว่ามันเหมือนกับเราแก้เคล็ดเอาไว้แล้วนะครับ เอาเลือดออกไปแล้ว หรือว่าทำอะไรที่มันแรงๆแล้ว แล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรครับ คนเกิดในเดือนมิถุนายนเดือนปีหน้านี้ยังไงก็แนะนำควรจะต้องทำนะครับ บริจาคโลหิตหรือว่า บริจาคเกี่ยวกับโลงศพหรือทำสังฆทานนะครับ ตรงไม่ตรงอย่างไรก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกับตัวเองดูในปีหน้านะครับครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ